ครับถามถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้หน่อยครับ
Okay, he just asked about the objective of this Hug to Heal Tea Plus Pop-up Cafe activity.
Uh, we are opening this cafe uh, to communicate the great news that our newest product, Tea Plus Brown Barley Sugar, and uh, we are at, with new communication with Kun J J and also our new mascot, uh, uh, Ground Sun. And uh, uh, this product, the unique point is oolong tea, but other than that is we have brown sugar and also barley from Japan. And this activity uh, that we have is to try to get consumers to understand uh, the value of this pro- product is warm healing sensation through the activities we plan here at the cafe. Thank you.
ค่ะก็สำหรับวัตถุประสงค์นะคะในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็เพื่อที่จะเป็นการสื่อสารนะคะ ว่าเราได้มีการเปิดตัวกับผลิตภัณฑ์รสชาติใหม่แล้วนั่นเองนะคะ นั่นก็คือ T Plus นะคะ เป็นตัวข้าวบาเล่อูหลงนะคะ กลิ่น brown sugar นั่นเองค่ะ ซึ่งทางนี้เนี่ยก็จะมีความพิเศษนะคะ ในเรื่องของการที่เป็นกลิ่นนะคะที่จะเป็นกลิ่นเฉพาะของตัว brown sugar นะคะ แล้วก็ตัวชาค่ะที่มาจากที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของอูหลง แล้วก็รวมถึงเอ่อชาที่เอ่อเป็นลักษณะเฉพาะนะคะ ก็คือมีการผสมบาเล่เนาะที่มาจากญี่ปุ่นด้วย
ครับกลุ่มเป้าหมายล่ะครับ
ค่ะ Okay, so they talk about the the target
กลุ่มเป้าหมาย
the target customer.
Uh, target uh, consumers that uh, we target is uh, people who like flavor tea. So recently there's a um, increase in people who are drinking more tea, but uh, uh, who like a bit sweeter taste. So we would like to target those consumers, uh, flavor tea target users.
ค่ะก็สำหรับกลุ่มเป้าหมายนะคะ จะเป็นคนที่ชอบนะคะ ดื่มในเรื่องของรสชาติที่ค่อนข้างเข้มข้นอยู่แล้ว แล้วก็รวมถึงกลุ่มคนที่ชอบดื่มชาด้วยนะคะดังนั้นเขาก็จะเน้นในกลุ่มคนที่ดื่มชานะคะ แล้วก็ได้รสชาติที่ค่อนข้างที่จะหอมหวานแล้วก็เข้มข้นค่ะ แล้วก็รวมถึงได้ในเรื่องของความพิเศษเนาะตัวของตัว ingredient ด้วยค่ะ
ครับอ่าแล้วช่องทางการจำหน่ายครับ
Okay, so about the distribution channel.
Okay, so uh, until uh, mid of June, it will be seven eleven exclusive. And after uh, mid of June, it will be available nationwide in supermarkets and uh, any respective retailers.
ค่ะก็สำหรับช่องทางในการจัดจำหน่ายนะคะ ก็เอ่อก่อนที่จะถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะจำหน่ายเฉพาะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้นนะคะ แต่ว่าหลังจากสิ้นเดือนมิถุนายนค่ะ ก็จะจำหน่ายเอ่อทั่วไปเลย ก็คือมีที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยค่ะ
พี่เจคะความรู้สึกที่เป็นพรีเซนเตอร์เป็นไงบ้าง
ครับผมก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆครับ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นครอบค ครัวของ T Plus นะครับมาเป็นปีที่ สอง แล้วครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ ในการที่จะได้present อ่า product ใหม่นะครับผมนั่นก็คือตัว T Plus ชาบาเล่อูหลงกลิ่น brown sugar นี้ครับว่าผมได้ลองแล้วผมชอบมาก ๆ แล้วอยากให้ทุกคนได้ลองมาก ๆ ครับ
ค่ะอย่างรสชาติของ brown sugar ค่ะแตกต่างจากรสที่ผ่านมายังไงบ้าง
คือผมว่าสิ่งที่มันเป็นเอกลักษณ์เลยคือกลิ่นที่หอมของข้าวบาเล่ครับและความหวานของ brown sugar ซึ่งความหวานของ brown sugar เนี่ยถ้าทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะแบบไม่ดีต่อสุขภาพหรือว่าจะทำให้อ้วนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นผลิตภัณฑ์แบบเพื่อสุขภาพในทางเลือกด้วยอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนได้ลองเยอะๆรับรองว่าหวานแล้วก็หอมแน่นอน
อย่างนี้ก็คือเหมาะสำหรับแบบหน้าร้อนเลยเนาะรสชาตินี้
ผมว่ามันเหมาะสำหรับหน้าร้อนมากหรือว่า คือมันมันจะมีคำพูดที่ว่าแบบเวลาที่เราเจอวันที่มันอาจจะแย่ๆมาหรือว่าทำงานมาเหนื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องการอะไรที่มันฮีลใจเราได้อะไรเงี้ยครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าตัว อ่าชาบาเล่อูหลงตัวนี้เนี่ยจะช่วยฮีลใจคุณได้แน่นอน
ค่ะสุดท้ายฝากให้พี่เจเชิญชวนให้มาลองชิมชาอูหลง
ครับผมก็ฝากทุกคนนะครับชิมกันเยอะๆนะครับผมสำหรับตัว T Plus ชาบาเล่อูหลงกลิ่น brown sugar นะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่ามันทั้งหอมแล้วก็หวานมากๆ แล้วก็ตัว pop-up แห่งนี้เช่นกันนะครับผม Hug to Heal อ่า Cafe นะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาเยอะๆนะครับ